วันนี้นะคะเรามี อของมานำเสนอนะคะอันนี้ หลังจากที่ เราไปกิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาเมื่อตอน เที่ยงนะคะ ก็คือเจอ เจอคุณลุงนะคะคุณลุง คุณลุงก็น่ารักมากนะคะเขาไปเก็บ ถั่ว นะคะถั่วฝักยาวเนี่ยแต่ว่ามันเป็นถั่วฝักสั้นๆนะคะ ไปเก็บมาจากไหนไม่รู้แล้วก็เอามาให้กับ คุณป้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวสิบบาท นะคะดูดิ กำหนึ่ง นี่กำหนึ่งยี่สิบบาท เป็นไง เนี่ยเห็นไหม บอกเลยว่า มันมันเล็กดีนะคะอันเนี้ยแบบว่าชอบแล้วจะเอาไปตำตำถั่วตำส้มตำนะคะ วันนี้แหละวันนี้เราจะได้ได้กินอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าขำ ขำคุณลุง คุณลุงเขามานั่งที่ร้านตั้งนานแล้วพอเราไปเขาก็ลุกเขาบอกว่าให้ลูกค้ามานั่งนะคะแล้วก็ ตอนแรกไม่กล้าถามคุณลุงนะคะแล้วก็พี่ง้อเป็นคนถาม ว่า อ่าขายถั่วเท่าไหร่นะคะลุงก็บอกว่าสิบบาทเอาไว้เอาเอาไว้เติมอ่าเติมน้ำมันตัวเองแล้วก็เติมน้ำมันรถนะคะคุณลุงกล่าวไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นเราได้มาสองกรัมกรัมใหญ่นะเนี่ย สองกรัมยี่สิบบาทนะคะอันนี้ ถ้าอยู่บ้านเราก็ไม่ต้องซื้อแต่ว่าตอนนี้ เราไม่ได้อยู่บ้านเพราะฉะนั้น เราก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ ช่วยอุดหนุนชาวสวน นะคะอันนี้ บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นว่าเราจะกินเมนูอะไรกับถั่วนี้ นะคะทุกคนบ๊ายบายจับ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 